สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในวันนี้แอดก็ได้นำแนวทางมาแบ่งปันกันเช่นเคย ซึ่งจะเป็นแนวทางของงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แนวทางใน อี พี นี้เนี่ยก็จะเป็นแนวทางของอ่าใครบ้างมาดูกันนะคะ อี พี ที่สามนะคะ ใน อี พี นี้นะอ่า ก็จะเป็นทางของล็อกพารวยนะคะ แนวทางของพี่ควายคนโก้ แนวทางของอาจารย์สามารถ แนวทางของแอดเสรีได้มาสองฉบับนะคะ แนวทางของใบดำ แนวทางของหวยฝ่ามือ แนวทางแอดเอทัศได้มาสองฉบับนะคะ แนวทางแอดเจได้มาสองฉบับ แล้วก็ปิดท้ายที่หลับสนิทล่างแอดนาคิโนนะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ เริ่มที่แนวทางของล็อกพารวยนะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ เจ้านี้เข้าใช่ไหมเข้าล็อกไหนแอดดูแป๊บนึงนะคะ เข้าล็อกไหนนะนี่ได้ล็อกสามได้อ่ะสาม สอง สองตัวล่างเข้าตัวกลับนั่นเองนะคะ ในงวดนี้ให้มานะคะแคปหน้าจอไปตั้งแต่ล็อกหนึ่งถึงล็อกศูนย์เลยนะคะ ท่านที่รอหรือว่ากำลังตามหาเจ้านี้อยู่ลงให้เรียบร้อยนะคะ แนวทางที่แอดนำมานะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาดูเอานะคะอืมล็อกพารวยนะแคปไปนะคะ ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกไหมนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ อ่าพี่ควายคนโก้นะคะอ่าสำหรับคนที่แล้วนั้นต้องบอกว่าเข้าตัวนี้เลยเนี่ยค่ะตัวรองเจ็ดเก้า สองตัวบนตรงๆใช่ไหมคะในงวดนี้พี่ควายคนโก้เนี่ยให้มาเร็วนะคะ แนวทางก็ให้เม็ดเดียวคือห้าแปดรอง ห้าสาม ห้าเจ็ด แปดสาม และแปดเจ็ด สามตัวให้มาคือสี่ห้าแปดและห้าแปดเจ็ดนะคะ แล้วก็ให้วิ่งรูดที่ห้านะคะแนวทางนี้เป็นทางบนล่างนะคะงวดนี้จะใครอย่ามารอก็มาลุ้นกันนะพี่ควายคนโก้นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์สามารถนะคะอ่ะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ เจ้านี้เข้าใช่ไหมเข้าที่แนวทางอ่าตัวนี้เลยนะคะนี่เก้าเจ็ดสองตัวอ่าบนเข้าตัวกลับนะคะแล้วก็แนวทางอ่าเข้าวิ่งรูดเก้าด้วยนะคะในงวดนี้ให้มาชุดสามตัวนะคะชุดสามตัวนะคะอ่าก็จะมีหกเจ็ดหนึ่งแล้วก็สี่หกหนึ่งนะชุดทองสองตัวนะสี่หนึ่ง หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะแล้วก็ให้เน้นสองตัวที่หกหนึ่งและเจ็ดหนึ่งแล้วให้วิ่งรูดที่หกกับเจ็ดนะคะงวดนี้จะเข้าอีกไหมแล้วคุ้นกันนะอาจารย์สามารถนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นทางของ แอดเสรีนะคะอ่ะสำหรับเจ้านี้เนี่ยแอดได้มาอยู่อ่าสอง ฉบับ นะคะฉบับแรกเนี่ยก็จะเป็นแนวทางฉบับแบบ พิมพ์นะคะอ่าซึ่งให้มาเป็นแนวทางล่างนะคะมีสองชุดนะคะอ่ะชุดแรกนี่ ชุดแรกนะ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์หกหนึ่งกลับด้วยนะคะอ่าแล้วก็ชุดที่สองนะนี่ เด่นที่แปดนะ นะคะ แล้วก็จับสองตัวให้นะคะ แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดสอง สองแปด นะคะ อ่าและแนวทางฉบับที่สองฉบับนี้เป็นรูปแบบเขียนนะ ฉบับนี้งวดที่แล้วนั้นเข้านะแต่ว่าแอดไม่ลงให้นะคะข้อมูลมีอยู่จริงนะคะซึ่งงวดที่แล้วนั้นก็ เข้าตัวนี้เลยเห็นไหมคะนี่ นะคะอ่าในงวดนี้แนวทางฉบับนี้ให้มานะคะสองตัวล่างนะคะแปดหนึ่งกับแปดสองเห็นไหมคะ เห็นชัดกันไหม เห็นไหม นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะแปดหนึ่งกับแปดสองชุดสองตัวล่างนะคะอืม อันนี้เป็นฉบับแบบ แบบเขียนนะคะแอดเสรีก็ได้ลงแนวทางให้นะคะอ่ะต่อไปนะก็จะเป็นแนวทางของใบดำนะคะสำหรับงวดที่แล้วก็เข้าเฉพาะแนวทางที่เป็นเลขเด่นสองใช่ไหมคะ อ้าวไปไหนแล้วล่ะ เลขเด่นสองนะคะ อ่าวงกลมไม่ไปอ่ะ ใช่ไหมคะเจ้านี้เนี่ยชอบเข้าเลขเด่นเลขวิ่งนะคะ ทายวิรุก็รวยกันไปเนาะในงวดนี้ก็ให้มาเลขเด่นอยู่ที่ หนึ่งกับสองเหมือนกันเลยนะเหมือนงวดที่แล้วเลยเนาะแล้วให้เน้นเน้นที่สองนะคะสองตัวก็ให้เน้นที่สองเจ็ดและสองแปดรองหนึ่งหกและหนึ่งหนึ่งนะคะ สามตัวให้มาสองหางคือหกหนึ่งหนึ่งและเจ็ดสองแปดนะงวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้า ในทางเลขเด่นไหมนะคะหรือชุดสองตัวจะเข้าด้วยก็ลุ้นกันใบดำนะคะต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของแอดเอทัศนะคะได้มาสองฉบับฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นสิบหน่วยบนที่แล้วเข้าไหมอ่าเข้าไหมคะ เข้าไหมอ่ะเข้าสินะ <laughs> เข้าที่เลขเก้านะคะเก้าอยู่ที่หลักหน่วยบนนะคะในงวดนี้ให้มาแนวทางเลขเด่นสิบหน่วยบนเอทัศนะคะก็คือหนึ่ง สอง แปด เก้านะคะเอามาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะอ่ะต่อมาค่ะแนวทางฉบับที่สองก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นสิบหน่วยล่างที่นั้นหลุดไปนะคะงวดนี้ให้มาสิบหน่วยล่างนะหนึ่ง สี่ เจ็ด แปดอ่ะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะแก้มือได้ไหมนะต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทาง แอด เจ นะคะซึ่งได้มาสองฉบับฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นบนเดินดี แอด เจ นะคะคือเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เก้าศูนย์หนึ่งอ่ะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะ เด่นบนเดินดีนะคะ อ่าสามารถมาได้ทั้งหลักร้อยสิบหน่วยบนเลยนะอ่ะต่อมาฉบับที่สองก็จะเป็นทางเลขเด่นบนร้อยสิบหน่วยบนเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งนะอ่าให้มาคือสอง สาม สี่นะมาดูกันนะคะว่างวดนี้ทางของแอดเจเนี่ยจะเข้าหรือเปล่าสำหรับเลขเด่นร้อยสิบหน่วยบนทั้งสองฉบับนี้นะคะต่อไปค่ะก็จะไปทางของหวยฟาร์เมอร์ในงวดนี้ให้มาคือสองกับหนึ่งนะอันนี้คือเด่นบนนะคะ ท่านที่ตามหารอรออยู่ลงให้เรียบร้อยงวดที่แล้วนั้นหลุดไปนะคะงวดนี้ลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่าต่อไปค่ะก็จะปิดท้ายที่แนวทางหลับสนิทล่างแอดนาคิโนงวดที่แล้วให้มาคือเลขศูนย์ผ่านไหมผ่านนะคะในงวดนี้ให้มาหลับสนิทล่างที่เลขหนึ่งอ่ะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านเอหรือเปล่านะคะ ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สาม ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ท่านใดที่ดูแลชอบอาจจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจด้วยนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ